สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองGกันอีกเช่นเคยโอ้โห ซึ่งวันนี้นะคะเรานะคะก็มาพบกับพี่เกรซกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เข้าสู่ EP 3 แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็จะมานะคะสร้างหลุมที่2นะคะทุกคนนู่นอันนี้นะคะก็เป็นหลุมแรกนะคะทุกคนซึ่งหลุมที่2ของเรานะคะ ในวันนี้นะคะก็คือ หลุมนี้เลย หลุม Squid Game ก็หลุม Squid Game วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาสร้างคล้ายๆกับธีมโอโกวาเลยค่ะทุกคน นี่ เอาให้มันแบบเหมือนไปเลยนะคะทุกคนธีมโอโกวานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะเพลง ชุดโกโกวาเนี่ยกำลังดังเลยแล้วก็อยากจะมาสร้างธีมโกโกวาบ้างนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ลงมาแล้ว ไม่รู้ เราจะทุบตรงนี้ออกก่อนนะ เราจะทุบตรงนี้ออกนะคะทุกคนให้พื้นที่นี่มันกว้างขึ้นแต่ยังไงมันก็ไม่กว้างเลย เราจะต้อง โอ้อันนี้คืออะไรดี เรานะคะ จะมา ขุดพื้นตรงนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน ขุดก่อนเลย โอเค เราต้องขุดให้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต้องขุดให้หมดจ้า ก่อนอื่นต้องขุดก่อนเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นพื้นสีฟ้านี่มันต้องไม่ใช่เกมโอโกวาแน่นอนอะ ใช่ไหม อุ๊บซี โอเค จึ๊บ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 โอเคค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะก็ ใส่ทรายไปก่อน ใส่ทรายไปก่อน ใส่ทรายให้หมดเลยนะ เพราะในวันนี้นะคะ เราจะมาทำเป็นธีมโอโกวานะ คือง่ายๆว่ามันคือเกม A E I O U นี่แหละ แต่ว่าเรียกว่าโอโกวา ชอบเรียกอะ ไม่รู้สิ ส่วนชินปากนะทุกคน โอเคนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำเสร็จแล้วนะคะ มาทุบบันไดหินตรงนี้ ออกนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเอาเป็นไดหินแค่ชั้นเดียวก็พอ เพราะว่าเราอยากทำเป็นพื้นที่กลางๆกันนะคะ โอเคทุกคน หลังจากที่เราได้อันนี้แล้วนะคะ ต่อไปมาวางไม้ อะ คือเราจะสร้างตุ๊กตา A E I O U ยังไงดีอะเนาะ แต่เราก็สร้างเป็นอยู่นะ เราจะสร้างให้สูงๆเลย ไม้อันเนี้ย เพราะว่ามันจะเป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้เลย แล้วก็ วางใบไม้ของเราไปนะคะ มันต้องเป็นใบไม้ที่ดูตลกโปกฮามากแน่ๆเลยอะ เนาะ เพราะเราเป็นคนออกแบบใบไม้ที่แบบว่าไม่เก่งเลย เราเป็นคนสร้างบ้านที่ไม้เก่งเลยนะคะ ทุกคน โอเควางต่อ ว้าว looks pretty good เดี๋ยวกันนะ ได้ยัง โอเคก็ <laughs> น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราจะมาวางตรงนี้กันค่ะ ปิ๊บ อุ้ย ทำไมสูงเกินกำแพงอะ ปิ๊บ โอเค แล้วก็ ปิ๊บ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เรามาวาง อิสไลตรงนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นสีแดงนะ อันนี้เป็นสีแดง ก็ได้เป็นเส้นว่าคุณชนะแล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วก็เส้นตรงนี้นะจ๊ะ อุ้ย ไม่ได้ดิ มันต้องสลับกัน ก็มาเหมือนเดิมนี่แหละ เพราะว่ามันน่าจะได้อยู่ โอเค ปึ๊บ จึ๊บ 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 วันนี้นึกยังไงมาสร้างธีมโอโกวา โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะมีอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนิดหน่อยนะนะ อะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนิดหน่อยนะนะ โอเคเลยนะ ปึ๊บ อุ้ย ได้ยินเสียงแมว โอเค <laughs> แมว เสียงแมวอย่างดัง โอเค หลังจากนั้นเนี่ย พอเราวางเสร็จแล้วใช่ไหม เรานะคะ ก็จะมาสร้างตุ๊กตา A E I O U กันนะคะทุกคน เย้ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะสร้างนะคะ ขอมาวางก้อนเมฆก่อน จึ๊บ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  บอกเลยนะว่าถ้าใครไปเหยียบก้อนเมฆแล้วก็ก้อนเมฆแตกระแหงแน่นอน นะคะ ใช้ไล่นะ นี่วางก้อนใหญ่ก้อนเล็ก โอเคค่ะทุกคน โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวนะ ตืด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  ตืดตืด เรียบร้อยนะคะทุกคน ตอนนี้เราได้ก้อนเมฆไปแล้ว ต่อไปไปเตรียมของสำหรับการสร้างตุ๊กตา A E I O U กัน เราจะมาสร้างไงดี <laughs> คือว่าคนสร้างนี่เขายังไม่ได้คิดนะคะ เดี๋ยวนะ บันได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  อยากได้บันไดสีส้มอ่ะ มีบันไดสีส้มไหม นี่ไงบันไดสีส้ม ต่อไปนะคะ เราก็จะเอา บล็อกนี้มา แล้วก็อะไรอีกนะ ต่อไป คิดไม่ออกอ่ะ ตุ๊กตา A E I O U ของเรามันต้องเป็นผมสีขาวแน่ๆเลยอ่ะ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวนะ มันต้องมีสักทาง อ๋อเอาอันนี้ก็ได้ ก็เอาอันนี้เป็นแบบนี้ น่าจะโอ้เดี๋ยวก่อนดิ มันก็มีพรมให้เราใช้ไม่ใช่เหรอ มันก็มีพรมใช้นี่ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาอันนี้ ไอเทม วงจรไฟฟ้าเราจะใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ อ๋อ เทอันนี้ สีดำ สีดำ อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ โอเค อุปกรณ์น่าจะมี ยังไม่หมด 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 อย่าลืม นี่จำได้ว่ามันมีอีไซ สีนี้อยู่ โอเค ไปเริ่มสร้างกัน ก็ก่อนอื่นนะคะก็ทำการวางนะคะ อันนี้ไปก่อน แล้วก็วาง อันไหนต่อนะ เดี๋ยวนะ ลืมเอาแขน มันมีรั้วไม่เยอะ เราก็ต้องเอาแขนเหี่ยวๆอันเนี้ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็วางอันนี้ต่อไปนะ แล้วก็วางปิ๊บปิ๊บ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ก็วางก้อนทราย วางตา โอ้ มันดูหลอนๆน่ะ แล้วก็วางอันนี้ เหมือนกับผมนะคะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เอาอย่างนี้เหรอ ต่อไปนะคะ วางอันนี้ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ กิ๊กคิดว่าเป็นไงบ้างเหมือนไหม
หลอน
จริงเหรอ <laughs> ก็น่าจะได้อยู่บ้าง เนี่ย เป็นเข้ามาใช่ไหม แล้วเราก็จะวางป้ายด้วย ขอป้ายหน่อยสิจ๊ะ ขอป้ายหน่อยสิจ๊ะ จะเอาป้าย เราอยากได้ป้ายอ่ะ มันไม่มีป้ายให้เรา ขอเอาป้ายอะไรก็ได้ได้ไหม ป้าย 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 ป้ายอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่เจอแล้ว อันนี้คือป้ายอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ เอาป้ายนี้ เราจะพิมพ์ว่า A E I O U แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Squid Game เขียนยังไงอะ อันนี้ต้องมั่วเอาละ Squid ถูกไหม ถูกไหมอะ
ไม่รู้
น่าจะใช่นะ Squid Game Squid Game โอเค done A I O U Squid Game ก็กดว่ายินดีต้อนรับยิน แล้วก็
ดอยดี
รู้แล้ว ยินดีต้อนรับ คือความจริงแล้วอะแค่พูดว่า A E I O U อะมันก็แบบ ไปถึงแล้วอะไปถึงเส้นชัยแล้วอะ เรียบร้อยยินดีต้อนรับนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปทดลองเล่น Squid Game หน่อยสิ ตัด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 
A
A
E I O U
E I O U
A E I O U <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย